สวัสดีจ้าทุกๆคนวันนี้แม่วาพามาเดินสวนสาธารณะอีกแล้วจ้ะทุกคน นี่ซอย69เลยค่ะทุกคนสวนบางแคภิรมย์จ้ะเดี๋ยวแม่วาจะเอา นี่ ไปเลี้ยงอาหารปลาก่อนจ้ะทุกคน จ้ะ อันนี้ถุงละ10 บาทนะคะ ทุกคน แม่วาก็ทำไป40 บาทนะคะ <laughs> คือว่าเขาจะเล็ก <laughs> แต่ทุกคนเขาจะเล็กมากอันนี้ไม่ลงเดี๋ยวแม่วาปิดก่อน นี่ทำบุญไป40 บาทนะคะทุกคนหยอดไป40 บาทนะคะทุกคนแม่วาก็เอา4ถุงจ้ะ แต่ข้างในจะปลาเยอะนะคะ ทุกคน ไปเลี้ยงปลากันจ้า ช่วงนี้ยัง ตอนนี้ประมาณ4:30นะ4 โมงจะ5 โมงนะคะทุกคน จะไปเลี้ยงปลาข้างในจ้ะนี่คนก็เริ่มมานะทยอยมาแล้วค่ะ แต่อากาศเย็นดีนะคะ แม่วาจะไป เดินไปเลี้ยงปลาข้างในจ้ะทุกคน เมื่อกี้มาถึงนะก็แม่วาก็กิน <laughs> ข้าวอยู่ข้างหน้าจ้ะ กินข้าวกลางวันแต่ว่าตอนนี้เย็นนะคะทุกคน อ่ะปลาไปเลี้ยงปลาก่อนไป ไปเลี้ยงปลานู่นก่อน สามีเดินไปนู่นแล้ว เดินไปของเล่นแล้ว ทางนี้โซนของเล่นจ้ะทุกคน มาปุ๊บเดินมาหาเด็กๆปุ๊บเลยเดินทางนี้ ไปทุกคนจ๋าไปดูตรงนู้นแหละ บ่อเลี้ยงปลา จะเป็นพวก ปลานิลเยอะมากค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็ยังแดดอยู่ค่ะ ประมาณตอนนี้กี่โมงนะ ประมาณ5 โมงจ้ะทุกคน บรรยากาศดีจ้ะ น้ำก็ลดลงไปเยอะนะ ครั้งนั้นแม่วามากับเด็กๆนะคะทุกคน น้ำเขาจะ ขึ้นมาเยอะมากเลยอะ่ะ ขึ้นมาเยอะจนถึงสะพานนี้เลย พอมาตอนนี้ เขาก็ลดลงเยอะเลย นี่จ้ะ ลดลงเยอะเหมือนกัน ตอนนั้นมานี่โหน้ำเต็มตรงนี้เลย นี่จ้ะ ปลาเยอะมากนะคะทุกคน นี่ ปลานิล ดูดิเยอะมาก คนปลานิลก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะคะทุกคน ก็ปานกลาง จ้ะ
ก่อนนี้ปลาดุกเยอะปลาดุกไปไหนหมด
นะเอาปลาดุกหายไปไหน เหลือแต่ปลานิล จ้ะทุกคน โอ้โห เยอะ ดำกันไปหมดเลย <laughs> ปลาโยนเข้าไปไกลๆนู่นปลาโยนไปไกลๆหน่อย จะได้กินเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ฝั่งหมด เยอะตัวใหญ่ก็มีนะคะทุกคนตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีจ้ะ มีหลายจุดนะคะทุกคน มันไหลเข้าฝั่งหมด นี่มีนกพิราบด้วยนะคะทุกคนนกพิราบเขาก็จะมากินขอกินด้วยนกพิราบ บรรยากาศดีนะคะ เป็นสวนสาธารณะใกล้ๆบ้านแม่วามาบ่อยจ้ะทุกคน มีที่ออกกำลังกายด้วย ตรงนี้ <laughs> หมดแล้วเหรอ ปลาเยอะเยอะมากค่ะทุกคน ไม่ขอกินใหญ่แล้ว อันนี้มีไข่หอยเชอรี่ด้วยสีชมพูเห็นหรือเปล่าเนาะ ตอนที่5 โมงเย็นยังร้อนอยู่นะทุกคน ไอ้ตรงนู้นก็เยอะเยอะปลาเยอะมาก แย่งกันกินใหญ่เลย วันนี้แม่วาก็ มาสองคนกับแฟนวันนี้ขับมอไซค์มา สองคนตายายมา เลี้ยงปลามา เป็นสวนสาธารณะแต่ทุกคนอยู่ในบ้านก็อุดอู้ เดี๋ยวพาไปเดินดูจุดอื่นดูต้นไม้ที่อื่นบ้าง สามีแม่วา กำลังโยนเลี้ยงปลาให้คน นกพิราบก็เยอะ บรรยากาศทั่วๆไปอะค่ะทุกคนตอนนี้แดดอยู่ ตรงนั้นก็จะเป็นมีของเล่นจ้ะเด็กๆก็เล่นกันทุกคนเล่นทางนู้นน่ะ ก็มีถนนอีกเส้นหนึ่งปั่นจักรยานได้ แม่วาจะเดินไปเลี้ยงปลาทางนู้นอีกตรงสะพานจ้ะทุกคน ช่วงนี้คนยังไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันยัง 5 โมงเย็นอยู่ ฟังเสียงนกเสียงลมจ้ะทุกคน มาเดินออกกำลังกายให้ได้เหงื่อนิดนึงก็ยังดีนะคะ แต่ทุกคนเขาพาแมวมาเดินสวนสาธารณะ
เดี๋ยวไปบ้านก็ต้องจัดเย็นๆ
จ้ะ แมวทั้ง4ตัวสีดำเลยค่ะทุกคน มาไกลๆมาไกลๆนู่นน่ะน้องแมวน่ารักมาก เนี่ยตัวใหญ่มาก
เสือไปกินหญ้าแล้วเลย
หมีเดินสิ เดินสิคะ
เอาตรงไปเอง
แมวน่ารักมากทุกคน
นี่แม่สีม่วง
นี่จ้ะตัวหนึ่งตัวลายๆน่ารักมาก จะเลี้ยงจุดนี้บ้างจ้ะทุกคน น้องเหมียวเขาเดินมาทุกคน น้องเหมียวเขาเดินมาเลยดิ เนี่ยตัวใหญ่น่ารักมาก ไม่ว่าอาหารปลา เนี่ยทุกคน ดูตัวนี้ก็เยอะนะคะ ปลา มีทุกที่เลยจ้ะปลานิลค่ะทุกคน อาหารปลาอาหารเม็ดจ้ะทุกคนเนี่ยเม็ดเล็กๆมีปลาดุกก็มีแต่ปลาดุกมีน้อยจ้ะทุกคนนะก็มีขึ้นมานิดหน่อย เนี่ย ปลาดุกแต่ปลาดุกตัวใหญ่นะปลานิลไม่ค่อยตัวใหญ่ค่ะ ปลานิลลูกเขาก็ออกเยอะมีหลายรุ่นนะคะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ค่ะปลานิล ปลาช่อนก็มีปลาช่อนมีตัวเนี้ยเห็นปลาช่อนด้วยแต่ไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวเดินไปที่อื่นดีกว่าทุกคน วันนี้เด็กๆไม่ได้มานะทุกคนที่ไปเลยแต่วันนี้เอเลก็ไป ทำงานจ้ะทุกคนเพราะว่าอะไรนะเขารับสมัครเด็กใหม่นักเรียนนะเนาะโรงเรียนรับสมัครเด็กใหม่ต้องไปค่ะทุกคน อันนี้มีนกเขาด้วย นกเขาตัวเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากจ้ะทุกคน นี่ไม่ว่าจะไปเลี้ยงปลาตรงนี้อีก มีหลายจุดนะคะทุกคน นกเขาก็จะบิน นกหลายตัวอยู่นะทุกคนนกเขานี่ก็มีอีก3ตัว4ตัวเนี่ยตรงเนี้ย นกเขา นี่ดอกไม้สีแดงงามๆจ้ะทุกคน ตรงนี้ปลาก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน นี่ปลาเยอะเยอะ เยอะมาก ปลาดุกใหญ่ก็มี ปลาดุกตัวไม่เอ้งเลย อาหารหมดแล้วทุกคนซื้อมา4ถุงหมดแล้ว เยอะมาก
จะสะพาน
ทุกคนจ๋านี่ดอกอะไรเนาะสวยมากเลย จะเป็นแบบ เขาจะออกสีเหลือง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 ออกส้ม สวยมากจ้ะ ทุกคนออกกำลังกายกัน
สวัสดีค่ะ
ออกกำลังกายกันจ้าทุกคน อากาศเย็นสบายมากจ้ะทุกคนจ้าออกกำลังกายกันจ้า ทุกคนจ้าเดี๋ยวคลิปนี้แม่วาก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจและรับชมนะคะทุกคนคลิปนี้ไปก่อนนะคะวันนี้พามาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะจ้ะทุกคน สวนซอย69นะคะทุกคนมาบ่อยจ้ะ เรียกว่าอะไรนะ สวนแต่แม่วาลืมแล้วทุกคนลืมแล้ว เมื่อกี้ก็มานะพูดนะเพิ่งพูดแล้วมาลืมนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะทุกคนในคลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้าทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย